โลกออนไลน์นะคะเขาแชร์ถึงข้อควรระวังในการกินใบหม่อนนะคะ เรื่องนี้จริงหรือเท็จยังไงติดตามจากชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
บนโซเชียลมีการแชร์ถึงข้อควรระวังในการกินใบหม่อน เช่นใบหม่อนมีสารแทนนินที่อาจทำให้ท้องอืดและไม่ควรกินยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กคู่กับชาใบหม่อน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาโภชนาการและการกำหนดอาหารคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ข้อควรระวังแรกเขาบอกว่าไม่ควรกินใบหม่อนต่อเนื่องเป็นเวลานานเนื่องจากมีสารแทนนินที่อาจทำให้ท้องอืดนี่จริงไหมครับ
ใบหม่อนมีแทนนินจริงค่ะ แล้วแทนนินก็มีผลต่อการดูดซึมของสารอาหารในร่างกายพวกแร่ธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานใบหม่อนมากๆก็เหมือนกับเรารับประทานชามากๆค่ะในชาปกติทั่วไปก็มีแทนนินอยู่แล้ว ในชาใบหม่อนเองหรือตัวใบหม่อนเองก็จะมีแทนนินโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้ตัวแทนนินเองถ้าเกิดได้รับประทานมากๆก็จะมีผลต่อระบบการขับถ่ายของร่างกายก็จะทำให้ทั้งท้องอืดหรือท้องผูกได้ถ้ารับประทานในปริมาณมาก
และต้องทานมากแค่ไหนถึงจะส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารครับ
ถ้ารับประทานในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ไม่ได้แบบดื่มต่างน้ำแล้วก็ใช้ว่าความข้นเยอะๆก็ไม่น่าจะมีผลถึงขนาดจะมีปัญหากับเรื่องระบบทางเดินอาหารได้มากจนขับถ่ายไม่ได้ แต่ก็ต้องอาจจะต้องระวังเอาไว้
เขายังบอกอีกว่าไม่ควรรับประทานยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กคู่กับชาใบหม่อน เพราะสารแทนนินจะขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย
ถ้าเกิดเรารับประทานปริมาณมากแทนนินสามารถที่จะไปลดการดูดซึมธาตุเหล็กได้ แต่ปริมาณที่รับประทานแค่ไหนถึงจะลดการดูดซึมธาตุเหล็ก อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าต้องรับประทานมากแค่ไหน เพราะว่าใบหม่อนแต่ละที่หรือวิธีที่รับประทานในแต่ละคน หรือการเตรียมชาจากใบหม่อนเองแต่ละคนก็จะไม่ได้เหมือนกันค่ะ ก็ระวังเอาไว้ก่อน ถ้าเราจำเป็นต้องได้รับธาตุเหล็กก็อย่าดื่มชาใบหม่อนหรือรับประทานใบหม่อนที่มากเกินไป
เขายังบอกอีกว่าผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ยาลดน้ำตาลในเลือดในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสควรดื่มชาใบหม่อนด้วยความระมัดระวัง เพราะชาใบหม่อนจะช่วยเสริมฤทธิ์ของยา ซึ่งอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดลดต่ำลงมามากเกินไปได้ จริงไหมครับ
คิดว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าตัวใบหม่อนเองจากงานวิจัยที่เห็นมาเนี่ยก็คือสามารถที่จะลดการทำงานของเอนไซม์ alpha glucosidase เอนไซม์ alpha glucosidase คือเอนไซม์ที่ย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลและดูดซึมเข้าในร่างกาย ดังนั้นถ้าตัวใบหม่อนเองไปช่วยยับยั้งการทำงานของ alpha glucosidase คือจะย่อยแป้งให้ได้น้ำตาลไม่ได้ ก็คือจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ดังนั้นการรับประทานยาที่มีฤทธิ์เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เอนไซม์เนี่ยมันถูกกดลงไปมากก็ทำน้ำตาลในเลือดต่ำลงไปได้
อาจารย์บอกว่าการทานยารักษาโรคเบาหวานตัวอื่นๆ คู่กับใบหม่อนหรือชาใบหม่อนก็ควรระวังเช่นกัน
ยากลุ่มอื่นๆที่ใช้ในเบาหวานเนี่ยก็ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้ารับประทานยาจากที่คุณหมอสั่งอยู่แล้วและเราจะรับประทานตัว ชาใบหม่อนหรือตัวใบหม่อนเองด้วยเนี่ยก็ต้องระวังแล้วก็เฝ้าระวังอาการตัวเองว่ารับประทานแล้วมีอาการวิงเวียนหรือมีอาการหน้ามืดเหมือนกับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นนะก็ต้องลดปริมาณใบหม่อนที่รับประทานลงหรือต้องปรึกษาคุณหมอว่ายาที่คุณหมอสั่งควรจะต้องลดขนาดหรือปริมาณยาลงหรือเปล่าแต่ว่าอย่าลดเองนะคะ
อาจารย์ให้คำแนะนำในการรับประทานใบหม่อนครับ
หนึ่งต้องดูก่อนค่ะว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าตอนนี้มีรับประทานยาอะไรปรึกษาคุณหมอก่อนสองถ้าเราจะรับประทานก็ต้องสังเกตตัวเองว่ารับประทานแล้วเนี่ยทำให้มีการวูบหน้ามืดอะไรอย่างนี้ไหมถ้ามีเนี่ยก็คืออาจจะต้องงดไว้ก่อนเพราะว่าแต่ละคนมีความไวต่อสารพฤกษเคมีหรือผลเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันและปริมาณที่รับประทานก็ไม่ได้เท่ากันนะคะ
และที่สำคัญคืออย่าหวังผลจากการรับประทานใบหม่อนในการรักษาโรคครับ
อย่าหวังผลในการรับประทานใบหม่อนหรือแม้กระทั่งสารสกัดอะไรก็แล้วแต่เพื่อการรักษาอาจจะเป็นตัวช่วยในการทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ลดระดับไขมันในเลือดได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทดแทนยาที่รักษาหรือดีกว่าการปรับเปลี่ยนวิถีสุขภาพของเราเพราะว่าในงานวิจัยหลายงานวิจัยเนี่ยก็พบว่าถึงแม้ในหลอดทดลองเองหรือในหนูทดลองเองเนี่ยสารสกัดจากใบหม่อนหรือตัวใบหม่อนสามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ช่วยลดระดับไขมันในเลือดที่ตัวที่ไม่ดีลงมาได้แต่ในการศึกษาในคนเนี่ยก็พบว่าในบางงานวิจัยไม่ได้แตกต่างจากกลุ่มควบคุมที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพสุดท้ายคิดว่าการรับประทานใบหม่อนเนี่ยไม่ได้มีผลเสียต่อร่างกายถ้าเราคิดว่าจะรับประทานเพื่อการดูแลสุขภาพก็ดีกว่ารับประทานพวกเครื่องดื่มที่ให้น้ำตาลสูงๆนะคะ
การศึกษาข้อควรระวังของการรับประทานอาหารต่างๆ จะทำให้เราสามารถรับประทานสิ่งนั้นได้อย่างปลอดภัย และเหมาะสมกับสุขภาพของเรานะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าไม่แน่ใจอย่าแชร์ มันเป็นการสร้างมลพิษในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม